เพื่อนๆเคยทดลองผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกัญชงไหมครับ คือตอนนี้กัญชงได้รับอนุญาตให้เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะเห็นการปลูก การขาย การนำมาใช้มากขึ้นใช่ไหมครับ ในท้องตลาดเนี่ยเห็นเยอะมากไม่ว่าจะเครื่องดื่ม อาหาร จนไปถึงขนม มดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ต้องไปทดลองมาเหมือนกัน ผลลัพธ์คือมันไม่ได้มีอาการมึนเมาอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากัญชงกับกัญชามันคือคนละอย่างกันทุกคน แล้วล่าสุดเนี่ยมดได้ทดลองผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง มันมาถึงขั้นสกินแคร์ที่ใช้สารสกัดจากกัญชงแล้วครับ โอเค กัญชากับกัญชงเนี่ยมันคือคนละอย่างกันครับ จากที่มดไปทำ research มานะทุกคน Google Wikipedia กัญชากับกัญชงมันเป็นพืชในตระกูลเดียวกันครับ หน้าตามันคล้ายกันมากๆ ตอนแรกมดเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกัน ได้ยินชื่อกัญชา กัญชง มันคือสิ่งเดียวกันแหละ เหมือนเมลอนกับแคนตาลูปนะทุกคน แต่พอมาศึกษาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เขาเป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าฤทธิ์ของเขามันไม่เหมือนกันครับ ขออนุญาต เบิกตัวพยาน <laughs> เขาบอกว่ากัญชากับกัญชงเนี่ยเป็นพืชในตระกูลเดียวกันครับ ลักษณะภายนอกเนี่ยแตกต่างกันน้อยมากๆเลยทีเดียว ตัวกัญชาเนี่ยลำต้นจะเตี้ยแล้วก็เป็นพุ่มครับ ใบจะมีสีเขียวจัด มีแฉกประมาณ 5-7 แฉกครับ ต้นกัญชงจะสูงกว่าครับ ใบของกัญชงจะมีสีเขียวอ่อน มีประมาณ 7-11 แฉก และมีขนาดใบใหญ่กว่ากัญชาครับ สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ ระหว่างกัญชากับกัญชงก็คือ ในกัญชาจะมีสารที่ชื่อว่า THC ครับ ตัวเนี้ยมันจะออกฤทธิ์เกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ ส่วนในกัญชงเนี่ยแทบจะไม่มีสารที่ชื่อว่า THC ตัวนี้เลย แต่ในใบกัญชงมีสารที่มีประโยชน์กับผิวพรรณนะครับวันนี้สกินแคร์ที่มดจะมารีวิวก็คือน้องคนนี้เลยครับ Chinny Shine Hemp Seed Oil Moisture Serum เขาคือสกินแคร์ที่มีสารสกัดจากกัญชงตัวแรกที่มดเคยลองเลยนะครับตัวนี้เขาใส่ตัว Hemp Seed Oil เนี่ยมาเข้มข้นอันดับที่ 1 เลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้ยังมีสารสกัดอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกสน วิตามิน B3 Glucobright Alpha Arbutin แล้วก็ Tranexamic Acid ครับซึ่งเป็นสาร active ที่คาดหวังผลได้ทุกตัวเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถคาดหวังจากน้องเขานะครับหนึ่งเลยก็คือการลดการอักเสบที่เกิดจากสิวครับต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใสลดพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากเม็ดสีครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวพอผิวของเราชุ่มชื้นอิ่มขึ้นผิวมันก็จะเต่งใช่ไหมครับพวกริ้วรอยแรกเริ่มเนี่ยมันก็จะดีขึ้นครับแล้วก็ควบคุมความมันได้ด้วยครับต่อไปเรามาพูดถึงเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่าครับตอนแรกโมได้ยินชื่อว่า Hemp Seed Oil คือเราทำใจไว้แล้วคือมันต้องเหนียวมันต้องหนึบมันต้องมันใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับทุกคนเนื้อเขาเป็นเซรั่มบางเบาทาง่ายใช้ง่ายมากๆเลยครับดูสิทาแล้วก็ซึมหายไปเลยครับไม่ทิ้งความหนึบไม่ทิ้งความหนับไว้บนผิวเลยครับส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยครับใช้ในขั้นตอนของเซรั่มไปได้เลยครับใช้ในการบำรุงผิวทาทั่วใบหน้าและลำคอเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยครับตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับเพราะว่าเขาไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้มันจะไม่รบกวนสกินแคร์ที่เราใช้อยู่ครับไม่ว่าเพื่อนๆจะผิวแห้งผิวมันผิวผสมผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วพิเศษสุดๆนะครับตอนนี้เขาเพิ่มปริมาณให้อีก 10 ml ในราคา เท่านั้นเองครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามข้างล่างนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใน description box สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากลองตัวเซรั่มตัวนี้นะครับ